bộ phim của Albert Montalay, robot talon à, khi <laughs> lăn lưỡi ô tô lọ, về the camera bù lơ, là này, talon camera về cây mương phát do là mà, Albert Casoña này, Albert Oraleti nữa, Thaibam à, Casoña muộn nhất mà, tal này thì nó thaibao bù, bây để hết là? ตลอดตะกี้เวโอเอเกเขื่ตะเลเล่จานน่าเอจะวกาะชาไปได้เนาะเลเฮกวาซือเล่เอาเดไปหาเกสูราิจกเลยใปะเกเ็นควาบุหิ้วเลยไนะเวลาเลื่นนี่ตลอดกลางนชาเราได้เลยใชชาเราตะกีกีกีเลนเนี่บหิเลยแล้วล่ะเฮกวาซือดอนเลแล้นเนาะเลกวาซือกึดกกึกวาซือดนเล่เนาะกวาืกึดกึตลอดกี ta lót kỳ được cổ thì oh, 2 ngàn nọ bắt đầu đi qua này 2 ngàn được từ đào kẻ đào của hiếu đã lên ta phải lại đó vừa là ở cái cha cái hệ cái hệ su là về su là bảy sen mà ở cái su là bảy và đi tới cơ lại anh này khe khe này hai lên bây giờ hai sao lên này တယ်လို့ရကေပခရိဖို့အ히နာထပ်လိုက်တယ်ဗဒတယ်လို့หายခဲ့กว่าစိလေမင်းဟီတအတလို့တလို့မြေပွေကကမေဟကိတိထဆေဒူပွားဘာကလေခေချန်နခဆုညာဒအဘ္အိုလေအရဘ္ပပတ်လဲလာလဲစပွားပူလက်နေနေဖိုင်းချီရဲမှာတကြီးချေပတ်လဲလာကုဖို့မှာပတ်လဲလာအော်ချေအဒိုရှေမီအိုဖီဖလာဒအဘအချေဖီတလဲလာ ช่ไหมว่าพิรพลัดอะบ่ละวบ้านเล่เล่จี่ขาดญาเบุหิกัดอ่ะรอันไหนนอเลยป่ามนตาปุ้นุ่นนี่นี่หรตาปุ้นุ่นนี่นี่เฮพี่เมเตชิปราเดอกันเนี่ยปราีปนนาต้ป่าเราขี่งานเนาะให้ความเลย ต่เรกอิกเลยดลอะกักแลนะแล้กักแลข้ว้ยิโดนเรใกวาดอดสอดะแตเราอ่าเดิปพระพัดตีบัวเบืองหรอเพื่อแต่ละเนเฮทาพีเดอะแกอีเฮท้าพีเดแกเลมือหลังมาเกลม <pl ains> ืออไรเลมือพีวาเดอรเป็นเลาเพนาเดนักกาพีเอาเปแกได้มื่อที่นท่าตวันาะที่นท่าตว แคเดนกอย่งฮักิเตียอเดอจังหลีบ้าตาเลยอเกจารโลบาชามะเมลโลบ้าหลอกก็กระเดเช็กล้ออย่าเสียลานยก็ปาเดโฟนเอางอีเกลร์บอลเล่นหน่อยเล่นยมุกโลตาไปหรอเฮ้ยยามุกโลตาไปไปเลยท้อพี่เล่ะไฮีบความอ่ะเนาะอาแบพฮซออุดอดุเม้งกัเลยยมุกโลอะือาแบเนี่ยเลเล่นได้ปะเล่ขอใจเลเล่นยมุกโลอาแบบูจะลอ่ะเนีน้องี phải lấy về mình mới là qua là cầm ăn xí bao giờ được vậy hết tao rồi xem mấy ông chồi phải được vậy được phải nè cái mưa phải lê lê lệ vậy nó gần mẹ đỡ lo ba lo con nó tao lo ta khai được chè lo ya thế là nó đã ăn lưa bụi này cha có đã khử lo khử lo này về mà này khử lo nết đi đấy về lo nết đi vì lo này mềm mà quá thế này về cha จลรอขาเดินไปกับเลมารอตีนนะเดี๋ยวสุขศว่าเพยสบวปุติช้าหรอคนนี้จะเลยจะรอเดี๋ยวไปไม่ได้ดอดจ่าเดีเช็ดรอยยาเส้นหรตาบเรือพระ